ผู้พิทักษ์แห่งไกอา ชาวอาร์คทูเรียน และชาวพีเอเดียนส์ สวัสดีทุกคน พวกเราชาวพีเอเดียนและชาวอาร์คทูเรียน ถูกเรียกร้องจากสิ่งมีชีวิตบนไกอามากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติในกระบวนการแปลงร่างของมัน องค์ประกอบแรกของตัวตนที่คุณจะแปลงร่าง คือ จิตสำนึกของคุณ จิตสำนึกของคุณมีความยืดหยุ่นและเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าร่างกายทางโลกของคุณ ร่างกายทางโลกของคุณถูกจำกัดไว้ที่มิติที่3 อย่างไรก็ตาม จิตสำนึกของคุณซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความคิดและอารมณ์ของคุณ คุณจะสามารถปรับเปลี่ยน ปรับปรุง และหรือขยายความถี่ของการมีสติได้ดีขึ้น คุณจะรู้ว่าความถี่ของความรู้สึกตัวที่คุณสะท้อนด้วยความคิดและอารมณ์ที่ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสภาวะของจิตสำนึกของคุณ สภาวะของการรู้สึกตัวของคุณ คือความถี่ของการรู้สึกตัวที่คุณสะท้อนกับปัจจุบันในชีวิตประจำวันของคุณ เช่นเดียวกับสภาวะของการมีสติในขณะนอนหลับและหรือการนั่งสมาธิ สภาวะของการรู้สึกตัว ความถี่ของการรู้สึกตัว เป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ อย่างไรก็ตาม เพื่อควบคุมสติสัมปชัญญะของคุณ คุณจะต้องเป็นที่ปรึกษาที่น่ารักสำหรับความคิดและอารมณ์มากมายของคุณ เราครอบครัว Pleiadians และ Arcturian ของคุณ ตระหนักดีว่าความเป็นจริงในมิติที่3ของคุณนั้น ยากเพียงใด ด้วยเหตุนี้เราจึงขอเชิญทุกท่านมาที่ชิปของเรา ซึ่งอยู่นอกเหนือไปจากกลไกการติดตามของเครื่อง 3D ของคุณ อย่างไรก็ตาม เราไม่ได้อยู่เหนือจินตนาการ3มิติของคุณ จินตนาการเป็นสิ่งที่มนุษย์เท่านั้นมี และเป็นส่วนประกอบของสภาวะจิตสำนึกในมิติที่4และ5 สถานะของความรู้สึกตัวของคุณ คือความถี่ของจุดเชื่อมต่อชินแนปติกในสมองทางกายภาพของคุณ และได้รับอิทธิพลอย่างมากจากปฏิกิริยา และการมีปฏิสัมพันธ์ของคุณกับความเป็นจริงในมิติที่3 มีความท้าทายมากมายภายในความเป็นจริงมิติที่3ของคุณ ซึ่งไม่มีอยู่ในความถี่จิตสำนึกในมิติที่สูงขึ้นของคุณ ความถี่หรือสภาวะของการมีสติกำหนดสิ่งที่คุณเลือกที่จะรับรู้ในความเป็นจริงมิติภายนอกของคุณ เช่นเดียวกับความคิดและอารมณ์ที่มีอยู่ในหัวใจและความคิดของคุณ อารมณ์ที่สะท้อนกลับจากกระหัวใจของคุณ มีแนวโน้มที่จะมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณรักและต้องการสัมผัส อย่างไรก็ตาม หากคุณต้องการสัมผัสประสบการณ์ความเป็นจริง คุณจะต้องเข้าใจความคิดของคุณเอง เพราะสิ่งที่คุณคิด คุณได้สร้างมันขึ้นมา ดังนั้น ในการเป็นปรมาจารย์แห่งความเป็นจริงของคุณ คุณต้องมีระดับความเชี่ยวชาญเหนือความคิดและอารมณ์ของคุณ เราหมายถึงอะไร โดยคำว่าครอบงำเหนือ ในสถานการณ์นี้ สิ่งที่เราหมายถึงโดยความชำนาญก็คือ คุณสามารถมีระดับเชี่ยวชาญเหนือการตัดสินใจของตนเองได้ หากคุณตัดสินตัวเองโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมักจะเป็นเพราะคุณโตมากับการตัดสินมากมายในวัยเด็ก หรือแม้แต่ในชีวิตปัจจุบันของคุณ การตัดสินจะกลายเป็นเรื่องปกติ เมื่อการตัดสินเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินของคุณเอง หรือการตัดสินของผู้อื่น บ่อยครั้งอาจเป็นเพราะคุณโตมากับคำตัดสิน เมื่อเด็กต้องเผชิญกับการตัดสินอยู่ตลอดเวลา เขามักจะใช้กลไกการป้องกัน โดยการแสร้งทำเป็นว่าไม่ทำร้ายเขา จากนั้นเมื่อเธอก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ เธอจะปล่อยให้การตัดสินตนเอง และหรือการตัดสินของผู้อื่น เคลื่อนเข้าสู่ความคิด และอารมณ์ประจำวันของเธออย่างเงียบๆ จากนั้นเธอก็ลืมข้อความภายในอันเป็นที่รัก ซึ่งมาจากตัวตนที่สูงกว่าของเธอ และลืมไปว่า เธอคือตัวแทนของกาแล็กติกบนโลกใบนี้ อาสาสมัครที่รักและกล้าหาญที่สุดที่จะมีภาชนะดินในช่วงเวลานี้ ซึ่งไกอาได้รับความเสียหาย และถูกมองข้ามมากขึ้นทุกวัน เราสมาชิกครอบครัวกาแล็กซี่ของคุณ ต้องการเตือนคุณว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เราเห็นว่าพวกคุณหลายคนทำดีที่สุด เท่าที่จะทำได้เพื่อช่วยไกอา เล่าให้คนอื่นฟังเกี่ยวกับความทุกข์ทรมานของไกอา และส่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และแสงสีม่วง เข้าสู่ร่างกายของไกอาอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยในการรักษาของเธอ และแปลงร่างของเธอ กลับไปสู่ตัวตนดาวเคราะห์มิติที่ 5 โดยกำเนิดของเธอ ปัญหาก็คือ มนุษย์จำนวนมากยังไม่สามารถรับรู้ได้ว่าไกอาก็เป็นสิ่งมีชีวิต ดังนั้นแทนที่พวกเขาจะดูแลเธอและรักเธอแบบเดียวกับที่พวกเขารักสมาชิกในครอบครัว พวกเขากลับปฏิบัติกับเธอเหมือนว่าเธอเป็นเพียงสิ่งของ และด้วยเหตุนี้ เราซึ่งเป็นสมาชิกของครอบครัวกาแล็กซี่มิติที่ 5 ของคุณ จึงได้เข้าสู่จิตสำนึกของมนุษย์ให้ได้มากที่สุด บ่อยครั้งที่พวกเขาต้องการเวลาโลก ก่อนที่พวกเขาจะเชื่อว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ยังมีชีวิตอยู่ อย่างไรก็ตาม พวกเขารู้ว่าต้นไม้มีชีวิต เพราะพวกมันให้ไม้สำหรับการสร้างสรรค์และผลไม้ที่สามารถกินได้ แต่อย่างไรก็ตาม มีเพียงมนุษย์ที่ตื่นแล้วเท่านั้น ที่จะสามารถนึกถึงต้นไม้ ดอกไม้ พืช สัตว์ และไกอา ว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการความสนใจ และต้องการความรักในระดับเดียวกันกับมนุษย์ แต่อย่างไรก็ตาม มนุษย์จำนวนมากมองเห็นสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ ว่ามันเป็นเพียงแค่สิ่งของ พวกเขามองว่ามหาสมุทรเป็นเพียงที่ทิ้งขยะ หรือปล่อยสารพิษออกจากเรือ พวกเขามองว่าอากาศเป็นสิ่งที่ไม่ได้รับอันตรายจากมลพิษ หรือมลพิษจากรถยนต์และโรงงานของพวกเขา พฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ได้มองว่าโลกเป็นสิ่งมีชีวิต แต่กลับมองว่าต้นไม้เป็นสิ่งที่ต้องโค่นล้มลงเพื่อจะนำมาใช้ประโยชน์ และเพื่อหาเงิน พวกเขาไม่เก็บเกี่ยวต้นไม้ด้วยวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช่ มนุษย์บางคนไม่ได้รู้สึกเช่นนั้น แต่ฉันหมายถึงมนุษย์ส่วนใหญ่ที่ยังไม่สามารถรับรู้และเข้าใจว่าโลกก็คือสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับเรา เห็นได้ชัดว่าใครก็ตามที่เลือกอ่านข้อความนี้ต่างห่วงใยไกอา และน่าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อส่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้กับไกอาที่เธอสมควรได้รับ พวกเราหลายคนได้รับเนื้อดินจากกาแล็กซี่ด้วยความหวังว่ามนุษย์จะได้ยินเสียงมากขึ้นหากเราฟังดูเหมือนมนุษย์ อย่างไรก็ตาม มนุษย์จำนวนมากที่จำตนเองทางกาแล็กซี่ไม่ได้ ไม่รู้ว่าภารกิจที่พวกเขาเลือกทำในช่วงชาติปัจจุบันนี้เป็นประโยชน์มากนักสำหรับไกอา ดังนั้น เราจะขอเตือนคุณอีกครั้งว่า ชาวกาแล็กติกจำนวนมาก เลือกที่จะนำภาชนะดินมาไว้ในตอนนี้ ด้วยความหวังว่า พวกเขาจะหาทางปลุกความทรงจำหลายมิติของมนุษยชาติ ว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกมีภาชนะดินในตอนนี้ ดังนั้น เราต้องการใช้เวลาสักครู่ในตอนนี้ เพื่อขอให้คุณเจาะลึกเข้าไปในสถานะจิตสำนึกที่สูงขึ้นของคุณ เพื่อจดจำภารกิจที่คุณเลือกก่อนที่คุณจะรับภาชนะดินในปัจจุบันของคุณ เราจะให้เบาะแสแก่คุณ โดยถามคำถาม 2-3 ข้อ คุณชอบทำอะไร ความรักคือประตูสู่ภารกิจที่คุณเลือก คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าไม่ทำแบบนี้ โปรดจำไว้ว่าคุณพลาดการทำสิ่งนี้ เพราะดูเหมือนว่าจะตอบสนองคุณ คุณชอบทำอะไรตอนเป็นเด็ก ในวัยเด็ก จินตนาการของคุณสดใส และเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นจริง ในชีวิตประจำวันของคุณ นี่เป็นเพราะจินตนาการของคุณ มักจะเป็นสิ่งที่คุณจดจำเกี่ยวกับตัวตนหลายมิติของคุณ เมื่อคุณยังเป็นเด็ก คุณสามารถจำความเป็นจริงในมิติที่สูงกว่าของคุณได้มากขึ้น เพราะการที่เด็กมีจินตนาการอันแรงกล้าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเด็ก อย่างไรก็ตาม ความยากลำบากและความท้าทายในวัยผู้ใหญ่ มักทำให้คุณลืมชีวิตในมิติที่สูงขึ้นไป เพื่อที่คุณจะได้โฟกัสกับงานที่คุณต้องทำได้มากขึ้น แต่โชคดีที่หลายท่านยังไม่ลืมจินตนาการของตนเอง อันที่จริง พวกคุณบางคนตัดสินใจเชื่อข้อความภายในที่คุณได้รับ และตัดสินใจทำข้อความเหล่านั้นที่มาจากตัวตนภายในของคุณ แทนที่จะทำตามเสียงภายนอกที่มักพูดว่า ไม่ คุณไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ เสียงภายในที่เต็มไปด้วยความรักของคุณ ซึ่งเป็นตัวตนที่สูงกว่าของคุณเอง ช่วยให้คุณปลดปล่อยเสียงกระหึ่มจากภายนอกที่มักจะพูดกับคุณว่า ไม่ คุณทำไม่ได้ แต่คุณจะทำตามเสียงบอกรักของคุณ ที่พูดว่า ใช่ คุณทำได้ และคุณก็ทำได้ดีมาก แล้วมันก็ง่ายมากด้วย ด้วยการตัดสินใจ ที่จะทำตามเสียงภายในที่ไพเราะ และเต็มไปด้วยความรัก แทนที่จะเป็นเสียงจากภายนอก ที่มักโกรธ หรือตำหนิ คุณจะแข็งแกร่งขึ้น จากภายในของคุณ และผลก็คือ คุณยอมให้จินตนาการแบบเด็กๆของคุณ ได้รับเครดิต เท่าเทียมกับบุคคลนอกอำนาจ อันที่จริง เมื่อเวลาผ่านไป เสียงภายในของคุณมีพลังมากกว่า เสียงของผู้มีอำนาจภายนอก เมื่อคุณฟังเสียงภายในของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้คุณได้รับรู้แล้วว่า เต็มไปด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คุณมักจะมีความฝันและจินตนาการมากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับโลกภายในของตัวคุณ คุณเรียนรู้ตั้งแต่อายุยังน้อย ที่จะไม่โต้เถียง หรือเปิดเผยว่า เสียงภายในของคุณได้บอกอะไรกับคุณ แต่คุณก็ยังอาจตัดสินใจทำตามคำแนะนำบางอย่าง อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณอายุมากขึ้นและเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อที่จะซ่อนตัวตนที่คุณห่วงใยมากที่สุด แต่ถ้าคุณปลดปล่อยตัวเองออกมา เพื่อนมนุษย์ก็จะไม่อยากอยู่ใกล้คุณหรือเปล่าล่ะ ดังนั้น คุณจึงได้ตัดสินใจที่จะเก็บเสียงภายในเหล่านี้เป็นความลับของคุณจากโลกภายนอก อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการแบ่งส่วนนี้ คุณจึงกลายเป็นคนสองคน คุณเป็นคนที่คุณรู้ว่าคุณเคยเป็น และเป็นคนที่พวกเขาอยากให้คุณเป็น เมื่อคุณยังเป็นเด็กและวัยรุ่น หลายๆคนจำเป็นต้องเก็บเสียงภายในของคุณไว้เป็นความลับ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป มีช่วงเวลาหนึ่ง เหมือนใน Hippie Day เมื่อคุณสามารถเป็นคุณที่คุณชอบที่สุดในความฝัน จินตนาการ และความปรารถนาของคุณเอง ผู้ที่สามารถเข้าสู่สภาวะจิตใต้สำนึก ที่เป็นอิสระ และสำรวจได้นี้ จะรู้สึกถึง ความสุข ที่เป็นความลับ เพราะคุณตระหนักว่า คุณ ไม่ได้อยู่คนเดียว คุณได้เริ่มสังเกต และอาจได้ยิน และหรือสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตชั้นสูง ซึ่งบางครั้ง คุณก็อาจเข้าใจ เสียงภายในนั้น และในบางครั้ง คุณ ก็อาจไม่เข้าใจ แต่คุณ ก็ชอบมันมาโดยตลอด คุณมีความสุข กับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ซึ่งหายากมากในความเป็นจริงสามมิติของคุณ แต่พบได้บ่อยมากขึ้นเรื่อยๆ ในความฝัน การทำสมาธิ และเมื่อใดก็ตาม ที่คุณอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ การได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียว แต่เราอยู่กับสิ่งมีชีวิตมากมายจากไกอา ซึ่งคุณ มองไม่เห็น แต่ ได้ยิน และ รู้สึกถึง ในไม่ช้า เราก็ได้เรียนรู้ว่า หากคุณ ไม่ได้บันทึกสิ่งที่คุณได้รับ จากความเป็นจริงที่สูงกว่านี้ สมองสามมิติของคุณก็จะจดจำมันไม่ได้ ตอนนั้นเอง ที่คุณจะเริ่มถามกับตัวเองว่า ทำไม ฉันถึงเลือกมีร่างกายแบบโลก ในตอนนี้ หรืออาจจะเป็นคำถามที่ว่า ฉันเกิดมาทำไม ทำไม ฉันต้องเกิดมา ข้อเท็จจริงที่คุณ ถามคำถามนั้นทำให้นึกถึง ความจริงอีกประการหนึ่ง ที่คุณอาศัยอยู่พร้อมกัน แต่คุณกลับจำไม่ได้เสียทีเดียว อย่างไรก็ตาม หากคุณ ต้องเขียนความฝัน และ รูปภาพ หรือข้อความจากการทำสมาธิ คุณสามารถอ่านข้อความนั้น ซ้ำแล้วซ้ำอีก ดังนั้น คุณจะไม่ลืมข้อความภายในของคุณ นอกจากนี้ ในตอนนั้น ที่พวกคุณหลายคนตระหนักว่า คนอื่นๆก็มีประสบการณ์แบบเดียวกันกับคุณ คุณค้นพบข้อเท็จจริงนี้ เพราะคุณมีความกล้าที่จะแบ่งปัน ข้อความแปลกๆจากสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่า ไม่เป็นไร ที่จะพูดคุยเกี่ยวกับภัยพิบัติโลก สภาพอากาศเลวร้าย และประเด็นอื่นๆในชีวิตของคุณ แต่การพูดคุยเกี่ยวกับนางฟ้าที่คุณพูดด้วย ระหว่างทำสมาธิ หรือข้อความที่คุณเพิ่งได้รับ จากตัวตนที่สูงกว่านั้น ไม่ใช่เรื่องปกติ โชคดีที่มีผู้คนมากมายที่สามารถอภิปรายเหล่านี้ได้ แต่คนกลุ่มนี้ก็ยังห่างไกลจากคนส่วนใหญ่ ดังนั้น พวกเราสมาชิกในครอบครัวกาแล็กซี่ของคุณ ขอให้คุณสมาชิกผู้กล้าหาญของครอบครัวกาแล็กซี่ของเรา ผู้ซึ่งเลือกที่จะอยู่ในร่างมนุษย์ในตอนนี้ ดังนั้นโปรดแบ่งปันประสบการณ์ระหว่างมิติของคุณกับผู้อื่น คุณอาจเรียกมันว่า ความฝันประหลาด ซึ่งความจริงแล้วมันคือความฝัน และความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะกลับไปยังความถี่มิติที่สูงขึ้นของไกอาในความเป็นจริง เมื่อคุณแบ่งปันความปรารถนานี้ คุณน่าจะเริ่มจดจำชีวิตในกาแล็กติกของคุณบนยานอวกาศ และหรือประสบการณ์เกี่ยวกับความเป็นจริงในมิติที่ 5 ของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ คุณลืม เพราะว่าคุณรู้สึกไม่ปลอดภัย มาหลายยุคหลายสมัย ที่จะแบ่งปันประสบการณ์ระหว่างมิติของคุณ แต่ในปัจจุบันนี้ มนุษย์จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจำได้แล้วว่าพวกเขาได้รับภาชนะดินในคราวนี้ เพื่อมาช่วยเหลือไกอา ภัยพิบัติจากสภาพอากาศส่วนใหญ่ ไกอาบอกว่า ช่วยด้วย ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดกับไกอา เกิดจากการที่มนุษย์โลกไม่สามารถเป็นผู้พิทักษ์ที่ดีของไกอาได้ การได้เงินมากขึ้นมีความสำคัญมากกว่าการช่วยเหลือไกอา แต่มนุษย์จะทำอย่างไรกับเงินทั้งหมดของพวกเขา หากสภาพอากาศเลวร้ายเกินไป น้ำท่วมใหญ่และไฟไหม้เกิดขึ้น รวมถึงเศรษฐกิจทั้งหมดได้พังทลายลง ถึงเวลาแล้วนะที่รัก ที่จะมาช่วยโลกของคุณ เราครอบครัวกาแล็กซี่ของคุณ จะช่วยเหลือคุณในความเป็นจริง คุณหลายคนที่เราพูดคุยด้วย ก็เป็นชาวกาแล็กติกเช่นกัน ซึ่งเลือกที่จะใช้ภาชนะดินในช่วงเวลานี้ เพื่อช่วยในการขึ้นสู่ดาวเคราะห์ของไกอา กลับไปสู่การแสดงออกของดาวเคราะห์ในมิติที่ 5 ของเธอ การทำงานหนักและการหาเงิน แม้ว่ามันจะสร้างความเสียหายแก่ไกอานั้นสำคัญกว่าหรือไม่ หรือสำคัญกว่าที่จะต้องให้ความสำคัญกับการเป็นดาวเคราะห์ของไกอาก่อน อันดับแรก ก่อนผู้คน เพราะผู้คนจะทำอย่างไร หากไม่มีโลกให้อยู่ ไกอากำลังโทรหาคุณแต่ละคน ดังนั้น โปรดฟังเสียงเรียก จากไกอา และช่วยดาวเคราะห์ไกอาของคุณ ให้หายจากบาดแผลมากมาย มากมาย และมากมาย เพราะทั้งหมดถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มนุษย์ที่รัก โปรดจำไว้ว่า คุณเลือกที่จะใช้ภาชนะดินบนไกอา เพื่อรักษาไกอา และช่วยเหลือในการขึ้นสู่ดาวเคราะห์ พวกเราครอบครัวกาแล็กซี่ของคุณ ตระหนักดีว่าการหลงทางในเรื่องโกหก และภาพลวงตาที่เติมเต็มความเป็นจริงในมิติที่3ของคุณในตอนนี้ เป็นเรื่องที่ง่ายมาก อย่างไรก็ตาม มนุษย์ต่างหากที่สร้างปัญหาทั้งหมดของไกอา ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับมนุษยชาติที่จะรักษาโลกของพวกเขาก่อนที่จะสายเกินไปไว้ได้หรือไม่ เราคือครอบครัวกาแล็กซี่ของคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยคุณ เพื่อช่วยไกอา เพียงขอคำแนะนำจากเรา แล้วเราจะเตือนคุณถึงสิ่งที่คุณเลือก เพื่อช่วยเหลือไกอาในการขึ้นสู่ดาวเคราะห์ของเธอ พวกเราชาวอาร์คทูเรียน และครอบครัวกาแล็กซี่ของคุณ ปล.ถ้าคุณสังเกตเห็นก้อนเมฆที่ดูเหมือนเรือ มันคือเรือที่ดูเหมือนก้อนเมฆ ซูซาลี